ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้พูดถึงเรื่องของวิธีการเล่น Project Zomboid สำหรับมือใหม่ ซึ่งดูจากยอดวิวแล้วก็น่าจะแปลว่าช่วยได้มาก และผมก็มีไอเดียในการทำคลิปก็คือทำคลิปแนะนำ mod สำหรับมือใหม่ ที่จะช่วยให้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นและก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น เอาไปเลย5 mod น่าจะพอนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ mod ตัวแรกเลยก็คือ Weapon Condition Indicator โดย mod ตัวนี้เนี่ยมันจะโชว์ค่าความคงทนของอาวุธ ในแถบที่เก็บอาวุธที่เป็นคีย์ลัด พวกเข็มขัดหรือซองปืนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้น โดยค่าความคงทนเนี่ยมันจะโชว์จากสีเขียวไปสีแดงแปลว่าสภาพยังดีจนกลายเป็นพัง ก็ Common Sense มั้ง นี่ไงกรอบสีเขียวเต็มอย่างนี้แปลว่าสภาพยังใหม่ แต่ถ้าไหนกรอบสีแดงแล้วก็ไม่เต็มอีกก็น่าจะแปลว่ามันใกล้พังแล้วแหละ ใช้งานดีๆแล้วกัน mod นี้ต้องการ mod option อย่าลืมลงด้วยล่ะ ต่อมา mod ที่ 2 Minimal Display Bar mod นี้เนี่ยมันจะโชว์ค่าสถานะของผู้เล่นเป็นหลอดแนวตั้งที่แถบด้านซ้ายล่าง เราสามารถจับวางไอ้หลอดนี้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็จะปรับให้มันโชว์ค่าสถานะอะไรก็ได้ รวมถึงปรับแต่งขนาดของหลอดก็ได้ โดย mod นี้มันจะโชว์ค่าสถานะจากซ้ายไปขวาฟังนะ จะโชว์เลือด ความหิว กระหายน้ำ ความเหนื่อย endurance อะความเมื่อยล้า เบื่อ เศร้า อุณหภูมิ แคลอรี่ ถ้าอยากจะปรับแต่งอะไรก็กดที่กล่องสี่เหลี่ยมอันเล็กๆ ตรงนั้นแหละ mod นี้มีภาษาไทยด้วยนะ ต่อมาอันที่ 3 อันนี้ชอบมาก mod ชื่อว่า Common Sense mod นี้จะทำให้สิ่งที่มันควรจะทำได้แต่แรกเนี่ยทำได้ พูดแบบนี้น่าจะงง งั้นยกตัวอย่างแล้วกัน ตัวอย่างเช่น การจะเข้าประตูที่ล็อกเนี่ย ในเกมปกติเราจะต้องปีนเข้าหน้าต่างเพื่อเข้าไปเปิดจากด้านในใช่ไหม แต่ mod นี้เนี่ยมันจะทำในสิ่งที่มันควรจะทำได้แต่แรกแบบในหนังหรือในชีวิตจริงก็คือเราใช้ชะแลงงัดแงะเอาก็ได้นี่หว่า หรือตัวอย่างอีกอัน การจะเปิดอาหารกระป๋องเนี่ยจะต้องมีที่เปิดกระป๋องใช่ไหมในเกมอะแต่ถ้าในชีวิตจริงเราใช้มีดแงะก็ได้ปะ mod นี้จะทำให้เราทำได้และอื่นๆอีกมากมายที่คุณน่าจะนึกออกได้ในชีวิตจริงที่ mod น่าจะทำได้ mod อันที่ 4 Equipment UI Tarkov Style Interface mod นี้เนี่ยจะทำให้เรามีหน้าต่าง UI การใส่เสื้อผ้าที่ดูเข้าใจง่ายกว่าเยอะ โดย UI เนี่ยมันจะลอกมาจากเกม Escape from Tarkov ตามชื่อที่บอกที่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่โดยรวมมันดูง่ายกว่าเกมปกติเยอะ เกมปกติไม่มีด้วยซ้ำว่าเราใส่อะไรที่ไหนได้อยู่ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะ mod สุดท้าย mod อันที่ 5 mod Combat Text mod นี้จะทำการโชว์หลอดเลือดขึ้นไว้บนหัว zombie และจะโชว์ damage ที่เราทำได้กับ zombie อีกด้วย mod นี้อาจจะไม่ชอบสำหรับบางคน เพราะมันอาจจะรกตาไปแต่ผมรู้สึกว่า mod นี้ทำให้เกมของผมรู้สึกสะดวกสบายขึ้นเยอะ ผมสามารถรู้ได้ว่า zombie ตัวไหนมันใกล้ตายแล้วและผมทำ damage ได้เท่าไหร่ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตผมดูสบายขึ้นเยอะ สรุปแล้วเนี่ย mod ที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกมรู้สึกว่าง่ายขึ้น แต่มันจะให้รู้สึกว่าเกมเนี่ยมันสะดวกสบายยิ่งขึ้น มันคือการเพิ่ม quality of life นั่นแหละ ถ้าเข้าใจนะ อะไรบางอย่างที่มันน่าจะมีแต่แรกเนี่ย แต่ทำไมเกมปกติไม่มีกันนะ เอาไป5 mod พอเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะไม่ได้อัพคลิปไว้ช่วงนั้นไปก็ไม่ดี ถ้าจะทำเบิ่มๆมันก็ต้องใช้เวลา เข้าใจนะ ถ้าใครอยากจะแนะนำ mod ก็เชิญได้ในที่คอมเมนต์ ผมอาจจะลองทำเพิ่มก็ได้ใครจะรู้ แต่ผมไม่สัญญานะ